สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ เพิ่งจะหลกต้นกระเจียวเสร็จ เป็นกระเจียวที่ อุดมสมบูรณ์ที่บ่ เคยเห็นแบบ อุดมสมบูรณ์แบบอย่างนี้ หลายเท่าใดครับ แต่มื้อนี้มา พ้อก็ จะได้หลกไปทำพันธุ์ เอาไปปลูก เอาไปขยายต่อ ติดตามให้กำลังใจในช่อง เปิดใหม่เลยนะครับ
ปลูกไว้เลย เดี๋ยวมาแต่บ้านโน่นนี่ก่อน ว่าป้ามาปลูก
งามบ่ครับ
โอ้ งาม
ดอกกระเจียวงามบ่ครับ หัวใหญ่ดิ ต้นใหญ่ ดอกใหญ่
ครับ
โอ้ สุดยอดครับ
เจียวใหญ่เนาะ
บอกเลย
ดูสิ
เพิ่นเอามาปลูกไว้
ฮะ เอามาปลูกไว้ โอ้ มันกำลังแตก มันเป็นหน่อ เป็นหน่อ
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวพากให้
เอาเลย
เห็นบ่ เห็นบ่ กำลังกินแซ่บครับ ดอกส่ำนี้กำลังกินแซ่บครับ ดอกกระเจียว เอ๊ะ กระเจียวอย่างไงครับ
เจียวธรรมดาวะ บ่รู้
<laughs> มีกระเจียวธรรมดากับกระเจียวบ่ธรรมดานะครับ
กระเจียวใหญ่ เอิ้นว่ากระเจียว กระเจียวไปแล้วล่ะ เจียวใหญ่ไปจ้ะ
กระเจียวใหญ่ดีครับ
กระเจียว
ต้นใหญ่ดีครับ มันอยู่เป็นดินภูครับ มันก็เลยต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็เลยอุดมสมบูรณ์ มันอยู่ในป่าในเขาครับ แต่ก็ จะหลก
โอ้
ที่หลกออกนี่คือ จะเอาไปปลูกนะครับ เอาไปแพร่ เอาไปขยายพันธุ์ครับ ปานขมิ้นเนาะ
งัด หลายๆ มันค่อยสิเบิด
พอแล้วมั้งเนาะ
เอาละ คนไปไว้บัดนี้ ไป แบก
ตอนนี้ก็คือว่าขนไปบ่ไหวครับ ต้องล้างขี้ดินออกกันครับ นี่ครับ มาเอาจากวัดสู่วัดครับ ล้างออก ล้างออกเพื่อที่จะยกไปได้สะดวกขึ้นครับ เพราะว่าแบกไปลำบากครับ มันเป็นก้อนดินอยู่ครับ เป็นก้อนดินที่หุ้มหัวของต้นดอกกระเจียวครับ ก็เลยต้องล้างออกเพื่อลดน้ำหนัก แล้วก็จะได้ยกไปใส่รถอีกครับผม หัวขาวงามครับ หัวขาวงามเป็นตาแซ่บ ลองกินมึงบ่ครับ เป็นยาพร้อม สมุนไพร เป็นสมุนไพรทุกอย่างเลยครับ เมื่อกี้ก็ไปหลกเอาขมิ้น ได้มาแล้วก็เอากระเจียวไปนำครับ นี่ครับ
ยิ้มสวยๆ
นี่ครับ เราก็จะทำการล้างเพื่อที่จะลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักของการยกครับ ยกไปเมื่อกี้บ่ไหว เห็นก๊อกน้ำก็เลยแวะล้างก่อนครับ เป็นของวัดก็เลยสะดวกครับ ก็เลยเอาสะดวก เอาสะดวก ล้างสะดวก ไปมาสะดวกครับ เป็นขมิ้นที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ <laughs> บ่ได้ใส่ปุ๋ยแต่ว่าหัวงามไงครับ
มันบ่แม่นขมิ้น
เออบ่แม่นไอ้
กระเจียว
กระเจียวครับกระเจียว
เจียวใหญ่
กระเจียวใหญ่ นี่หัวมันเป็นตาแซ่บบ่ครับ หัวเป็นตาแซ่บบ่ครับ
เอากัดโซ่เบิ่งดู
นี่ครับ
กินโซ่เบิ่งดู <laughs> สักตาย
นะ
กินโซ่เบิ่งดู
ปลา โบราณนี้
โอ้ย ไปหักมันออกเฮ็ดหยัง
ฮะ
หักมันออกเฮ็ดหยัง
เอามากินตัว
นี่ กินดิ
นี่ครับ ถ้าดอกนี่กินได้ หัวต้องกินได้นะครับเนาะ
เห็นน้ำ
เอาครับ
เนี่ย เป็นไงรสชาติ อ้าว มีดจัด <laughs> อย่าหักดิ เอา
รสชาติเป็นหวานหวาน หวานครับ เป็นคล้ายๆกับแก่นตะวันครับ กินคือหัวแก่นตะวันนะครับ เคยเห็นบ่ครับ จะคล้ายๆกันนี่ครับ กินเข้าไปแล้วก็จะเป็นหวานๆ อมน้ำกรอบๆครับ เคี้ยวไปกรอบๆ เวลาลึกจะออกเป็นฮ้อนๆคอจักหน่อยครับ มีแบบเป็นตระกูลข่าเนาะครับ สมุนไพรแบบนี้นะครับ เป็นตระกูลข่า ข่า บักแหน่ง ตะไคร้อย่างนี้ครับ มันจะออกเผ็ดหน่อยนึงครับ เผ็ดนิดๆที่โคนลิ้น แล้วก็เป็นฮ้อนๆลงที่ลำคอ แต่ว่าเวลาลิ้นสัมผัส เวลาเคี้ยวมันจะหวานกรอบ น้ำลายครับ แล้วก็แซ่บครับ เดี๋ยวก็ล้างต่อไปครับ เดี๋ยวยังค่อยยกไปขึ้นรถได้สะดวกครับ อันนี้หลวงขนาดแดน แต่ดอกนี่ เอาไปนึ่ง เอาไปต้ม เอาไปนึ่ง เอาไปต้ม กินกับตำแจ่วครับ แซ่บครับ อาหารแบบรสเลิศครับ อันนี้นะครับ ดอก แต่ว่าอันนี้ดอกแก่แล้ว กินบ่แซ่บหรอกครับ เอาแบบจุ่มๆ จุ่มๆเนี่ย กิน ต้นใหญ่ดีครับ อันบ่มีขายนะครับ แต่ว่า
อยากได้ก็ซื้อเอา
อยากได้ก็ซื้อเอา <laughs> ผลของการอยู่กับธรรมชาตินี่ดียังไงครับ ธรรมชาติส่งผลให้ดียังไงครับ คือร่างกายนี่ปลอดสารพิษครับ ร่างกายนะครับ ที่ผมได้สัมผัสมาครับ อยู่กับธรรมชาตินี่ครับ เพราะว่าผมไปตรวจ ATK มันบ่ขึ้นจักขีดเลยครับ จั่งว่าปลอดสารพิษนะครับ ปกติเขาจะขึ้นขีดนึงแล้วก็อีกขีดนึงบ่ขึ้นบ่ครับ แต่ผมนี่บ่มีขึ้น บ่มีอิหยังเลยครับ คือไอ้
เพราะว่า
คือที่ตรวจเปล่าๆ เลยครับ เอาหยอดลงไป เขาจะแหย่หูดังบ่ครับ
ติ
แล้วก็เอาหยอดลงไปนะครับ
เนี่ย
มันเป็นคือแบบซื้อมาแบบใดมันก็เป็นอย่างสั้นล่ะครับ <laughs> มันบ่มีผลอหย่างเกิดขึ้นเลยครับ สำหรับ
บัดใดได้มันห่าง
สำหรับร่างกายบริสุทธิ์มั้งครับ ที่ผมไปตรวจก่อนเข้าโรงงาน พอเข้าไปในโรงงานปุ๊บ ไปติดโควิดกลับมา <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวแบกไปขึ้นรถกันครับ โอ้ย ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านที่รับชม ท่านผู้ชมที่รับชมช่องผมนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ